ว่าโอวันนี้นะพี่น้องเอ๋ยจงอย่าละเลยพี่น้องทั่วถิ่นเสียงเครื่องขยายที่ท่านได้ยินเป็นงานกฐินของวัดบ้านเรา
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกองบุญไตรละ 1,000 บาทหรือตามกำลังศรัทธาเพื่อสมทบทุนร่วมทำบุญปูกระเบื้องทาสีชั้นล่างกุฏิและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ทอดณวัดเพียขวาตำบลพึ่งรวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีกำหนดการวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 12 เวลา 8 นาฬิกาตั้งองค์กฐินสามัคคีเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถวายผ้ากฐินพระสงฆ์อนุโมทนาเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา 12 นาฬิกาขอเชิญร่วมรับประทานอาหารเป็นเสร็จพิธีประธานองค์กฐินนายจำลองนางจำเนียนตาสว่างและทายกทายิกาชาวบ้านเพียขวาทุกท่านร่วมกันจัดงาน
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
อย่าลืมสร้างกุศลเป็นมงคลแก่ชีวิตขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกองบุญไตรละ 1,000 บาทหรือตามกำลังศรัทธาเพื่อสมทบทุนร่วมทำบุญปูกระเบื้องทาสีชั้นล่างกุฏิและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ทอดณวัดเพียงขวาตำบลพึ่งรวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ได้เวลาทอดกฐิน ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยินอีกครั้ง วันเพ็ญเดือน12เสียงกลองยาวแล้วก็ยังพอมี